ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมากับเซตยูนิคอร์นแล้วก็หมัดยูนิคอร์นสุดฟุ้งฟริ้งแน่เป็นไงสวยวะล่าสวยวะล่ามาไปชมกันดีกว่าว่าในเกมมันจะขนาดไหนนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับคนดูมีคนลงอยู่กับผมเลยนะมีอยู่ประมาณคนนึงนะประมาณนะเหมือนผมเห็นอยู่คนนึงนะ ไอ้ ขอก่อน นี่ไง เฮ้ยสองคน ดาวหนึ่งครับ ดาวสองโอเค แม่ ฟาร์มัสยิงกลางอากาศยากยาก ทำไมมันยิงยากจัง โอเค เฮ้ย แม่ทำไมผมมือลั่นชอบไปหยิบปืนแบบปืนเพิ่มจริงๆเลย ตอนนี้ก็ฟาร์มของไอฟูก่อนนะครับฟาร์มของไอฟูก่อน แล้วก็ไปไล่ดูอุ้ยอุ้ย ไหนอะ นี่ไงนี่ไง XM8 ระยะนี้เลย XM8 ระยะจู <laughs> ไม่ใช่อะไรฮะผมโลกครับผมโลกครับผมโลก เกิดอาการโลกนิดนึงนะครับ นั่น เรียบร้อยฮะรวมไปหนึ่ง ไปครับผม คือเอาจริงๆว่าผมออกล่าได้แล้วเนี่ย ผมไม่ต้องเอาแล้วผมไม่ต้องการอะไรแล้วผมมีแค่ MP40 กับ XM8 นี่ผมก็เหลือเฟือนะครับแต่ก่อนเลยขอเฮดก่อนละกันนะเฮ้ยนั่นใครอะ แดงครับผมนี่ไงแดงเถือกมากับชุดยูนิคอร์นยูนิโคโคตรเท่โคตรโก้โคตรตึงเลยครับผม ไปเราเป็นยูนิคอร์นไปละสมองผมน่าจะเป็นเอามากนะฮะ เจ้าม้าตัวน้อยเจ้าม้าตัวจ้อย <laughs> มาลิตเติ้ลโพนี่มาแล้วโธ่ไม่ใช่นี่มันยูนิคอร์นไม่ใช่ม้าโพนี่ไม่ เอ๊ะแล้วนี่มันชุดโพนี่วะ ยูนิคอร์นหรือโพนี่วะเนี่ย สงสัยจริงๆเลยฮี่กับกับฮี่กับกับฮี่กับกับมาดีดครับผมมาดีดไม่ใช่ปะโธ่ไม่เจอจริงๆอะครับคนดู เนี่ยนานะอะไรเนี่ยเขายิงจริงๆเขายิงเอาเลยเนี่ย ด้านหลังเรามีตัวด้วยคนดูเฮ้ยนี่เจอตัวละคนนึง ล่วงไปละ เรียบร้อยฮะบักต้า เสร็จผม เฮ้ยนานะยังอยู่ใช้สกา3แบบไล่คิวเอาเลยนานะเธออยู่ไหนนานะ เราจะต้องเจอกันบ้างแล้วแหละนานะ แดงเผือกโอ้โหดูซี่ดูซี่ยูนิคอร์นแปลงร่างยูนิคอร์นแปลงร่างฮึบฮึบชืบโอ้โหอย่างเท่ นี่ไงนานะยิงอีกแล้ว นานะยิงเอายิงเอาเลยอะ นานะยิงไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะนานะยิงไม่พักเลยอะนานะเฮ้ยนั่นใครอะ เรียบร้อยฮะน้องแชมป์น้องแชมป์ไปคุยกับร่างมะม่วงนะน้องแชมป์นะ พี่ขอโทษน้องแชมป์ โอ้ยดูนานะยิงสิคนดู ผมว่าผมต้องเจอกับนานะท้ายวงแน่ๆเลยอุ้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 ย แดงครับโอ้โหแดงเพื่อสังหารพระเจ้าช่วยกล้วยแขก
Nope.
เรียบร้อย มาหาพี่มาน้องนานะมาหาพี่มามะ
Nope.
โอ้ย MP40 ยิงระยะ100 เมตร เหลืองอ๋อย เราอยู่บนนี้เราจะเสียเปรียบเขาหรือเปล่านะ ล่วงครับผม ยิงไม่แดงเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่รู้ว่านายเป็นใคร นี่ไง น้องนานะจะมาหาพี่ไหมถ้าน้องนานะจะมาหาพี่ก็มามะพี่จะไปหาน้องนานะแต่พี่ขี้เกียจไปหาพี่ไม่ไหวแล้วน้องนานะก็มาหาพี่มามะ พี่เหนื่อยอะครับน้องนานะ กูเนี่ยเหนื่อยพูดอะไรเงี้ยนานะมามะ นี่นะอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ไงน้องนานะ <laughs> น้องนานะ พี่ขอโทษนะน้องนานะ พี่ขอแอคหน่อย เอื้อเอื้อน้องนานะ น้องนานะล่วงไปแล้ว นานะกุลล่วงไปแล้วโอ้ยเอ็นดูลูกตอนนี้ วันออนวันแล้วคนดู ตัวต่อตัวครับน้องๆมาเลย ใครจะแน่มาเจอกับพี่ยูนิคอร์นคนนี้หน่อยมา พี่รออยู่ที่นี่แหละ จะพาเธอขี่ม้าโพนี่ อ้าว อ้าว ชนะผมชนะแบบงงๆ ปะโถเอ้ย